สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า กำลังใจจากพี่ชาย ที่พี่ชายได้คาดหวังกับน้องสาว ว่าจะมีอนาคตที่ดีได้ แต่แล้วด้วยชะตากรรมของผู้หญิงคนหนึ่ง จะสมหวังหรือไม่ และกำลังใจจากพี่ชายจะช่วยให้เธอได้มากแค่ไหน เรามาเข้าเรื่องฟังกันเลยค่ะ ผู้หญิงสาวหน้าตาดี ผิวพรรณสวย ขาว หมวย เซ็กซี่ หุ่นบางร่างเล็กที่กำลังเดิน ทั้งเดินทั้งหิ้ว ลากกระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใบใหญ่พอประมาณ เธอเดินมาเรื่อยๆ คนเดียว หวังว่าอยากจะหาที่พักพิงใหม่ ซึ่งที่อยู่เดิมของเธอนั้น มันไกลจากที่ทำงานของเธอมากๆค่ะ ใช้เวลานั่งรถกว่าจะถึงบริษัทก็กินเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้ว เลยทำให้เธอท้อใจและเหนื่อยล้าจากการเดินทางซะมากกว่าค่ะ ซึ่งมันเป็นเหตุผลเดียว จากการย้ายที่อยู่ใหม่ครั้งนี้ เส้นทางถนนใหญ่ที่แยกออกเป็นหลากหลายเส้นทาง รถติดเป็นแถวๆ ทั้งเขม่าวควันรถ พุ่งกระจายไปทั่วบริเวณ ผู้หญิงสาวคนนี้แทบเลือดตากระเด็นและน่าสงสารมากๆ ที่เธอกำลังเดินอยู่ริมถนนค่ะ ผู้หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าต่าย เธอใช้ชีวิตตามลำพังคนเดียวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่เธอได้เลิกกับสามีด้วยเหตุผลที่ไม่เข้าใจกันหลายเรื่อง ชีวิตของต่าย ซึ่งจากเมื่อก่อน เธอไม่เคยลำบากมาก่อนเลยค่ะ เธออยู่กินแบบสบายๆ แต่ด้วยชะตากรรมพลิกผัน ครอบครัวของเธอแตกแยก และมาถึงจุดทุกวันนี้ทำให้เธอลำบากมากกว่าเดิม ทุกวันนี้อะไรๆก็แพงไปหมด ลำพังผู้หญิงตัวคนเดียว หาเงินก็แทบจะเอาตัวไม่รอด แถมแต่ละเดือนก็ทั้งจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ พร้อมส่งพ่อกับแม่ อยู่ทางบ้าน แถม เธอยังมีลูกติดอีกหนึ่งคนค่ะ ลูกของเธอเป็นผู้ชายกำลังอยู่ในวัยน่ารัก ต่ายด้วยภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ คนรอเธออยู่ข้างหลัง เธอถึงต้องเข้มแข็งและอดทนมากขึ้น เธอกัดฟันรีบเดินไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความเหนื่อยล้าที่เธอได้กัดฟันเดิน ต่อสู้กับชีวิตของเธอค่ะ เมื่อเธอเดินมาถึงที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ต่ายเริ่มมีอาการผิดปกติด้วยท้องของเธอร้อง รู้สึกได้ว่าต่ายกำลังต้องการอะไรบางอย่าง ต่ายค่อยๆเดินเข้าไปที่ หน้าร้าน ข้างในร้านสะดวกซื้อ มีสิ่งของมากมายที่เธอต้องการ เพื่อที่จะเลือกดูสิ่งของและอาหารข้างในนั้นค่ะ จากนั้นไม่นานต่ายก็ได้ของครบตามความต้องการของเธอ ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ของใช้ต่างๆ ด้วยแดดร้อนตอนกลางวันแสกๆ ทำให้ร้อนอบอ้าว ร้อนจัด ต่ายได้ตัดสินใจ นั่งที่โต๊ะม้าหินอ่อน กินข้าวอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อสักพักหนึ่งค่ะ เธอได้ใช้เวลานั่งกินข้าวสักพัก อยู่ๆ ก็มีผู้ชายหนุ่ม รูปร่างหนาเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ร้านเดียวกันกับเธอค่ะ ทีแรกๆ ต่ายเองก็ไม่ได้สนใจมองเขาหรอกค่ะ แต่ผู้ชายคนนั้น ด้วยความรู้สึกที่สัมผัสได้ เหมือนผู้ชายคนนั้นกำลังมองดูเธออยู่ และเธอเองก็อดที่จะเหล่สายตาไปดูเขาตอบไม่ได้ค่ะ และทำให้เธอรู้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังจ้องมองเธออย่างจริงจังค่ะ เขามองต่ายอยู่นานจนต่ายรู้สึกไม่ดี ต่ายรีบกินและรีบลุกออกจากโต๊ะม้าหินอ่อนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ของเธอ ต่ายเดินมาเรื่อยๆ อีกครั้ง ด้วยเป้าหมายของต่าย เธอจะไปขึ้นรถ ที่ถนนฝั่งตรงข้าม ด้วยรถก็เยอะเลยทำให้เธอข้ามถนนลำบาก สะพานลอยก็มี แต่เธอไม่เลือกที่จะไปเดิน เพราะมันอยู่ไกลเกินกว่าที่เธอจะเดินไปถึงค่ะ มองไปก็ไกลลิบลี่ และแล้วก็มีเสียงผู้ชายมาทางด้านหลังของเธอ ซึ่งเป็นเสียงผู้ชายไม่คุ้นหูเอาซะเลยค่ะ ซึ่งในตอนนั้นต่ายก็กำลังตั้งอกตั้งใจมองดูรถและถนนกำลังจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวขาเดินลงถนนอย่างน่าหวาดเสียว ในขณะที่รถทุกคันกำลังเปิดช่องทางให้กับเธอข้ามถนน กำลังว่างพอดีกับรถติดไฟแดงอยู่ค่ะ น้องๆ อย่าเพิ่งไปครับ เสียงมาจากทางด้านหลังของเธออย่างกระชั้นชิด ต่ายได้หันหลังกลับไปมอง และหยุดก้าวเดินด้วยความตกใจมาก ต่ายมองด้วยหน้าตางงๆมากกว่า ผู้ชายคนนั้นเรียกเธอทำไม และเป็นคนเดียวกันกับผู้ชายคนนั้นที่ได้จ้องมองเธออยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่ ผู้ชายคนนั้นเมื่อเขามาถึงเธอแล้ว เหมือนเขาจะเหนื่อยล้ามากๆ ที่พยายามเดินตามเธอให้ทัน เสียงถอนใจอย่างแรง หัวใจเต้นเร็ว มีเหงื่อไหลไคลย้อยซึมออกมาจาก ตามตัว ความเหนื่อยล้าพร้อมกับอากาศร้อนจัด พี่เห็นน้องน่ะ นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วตอนนั้นน่ะ พี่ก็เดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ พอพี่เดินออกมา พี่ก็ไม่เห็นน้องแล้วแหละ และบังเอิญในตอนนั้น พี่ก็มองไปเห็นกระเป๋าใบเล็กๆอะ หล่นอยู่ที่ใต้โต๊ะม้าหินอ่อน ตรงที่น้องนั่งกินข้าว อยู่น่ะ พี่เลยแน่ใจว่ากระเป๋าใบนี้น่ะ น่าจะเป็นของน้องนะ พี่เลยรีบเดินตามน้องมานี่แหละ เพื่อเอากระเป๋า มาให้น้อง ก็นี่ไงล่ะ ใช่กระเป๋าน้องหรือเปล่าครับ ต่ายพอรู้เรื่อง เธอก็รีบสำรวจตัวเองทันที ด้วยความที่ตกใจและตื่นเต้น กลัวว่าเธอจะทำหล่นจริงๆค่ะ มือทั้งสองข้างของเธอเริ่มลูบคลำดูที่บริเวณ กระเป๋ากางเกง และลำตัวอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ตกใจและตื่นเต้นมากๆ สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เลยในตอนนั้นค่ะ ก่อนที่จะตอบพี่เขาไปว่า ใช่จ้ะพี่ ใช่ใช่ กระเป๋าของหนูเองจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ ที่อุตส่าห์เอามาคืนหนูน่ะ ต่ายยิ้มแล้วก็ดีใจที่สุด ที่ได้กระเป๋าตังกลับคืนมา ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้เอง แค่พี่เห็นน้องอ่ะ ได้กระเป๋าคืน พี่ก็ดีใจแล้วครับ คำพูดนี้ทำให้ต่ายอึ้งทึ่งไปเลย ด้วยคนที่ไม่เคยรู้จักกัน แล้วมีน้ำใจกับเธอขนาดนี้ เธอถึงกับอึ้ง ว่าพี่เขาเป็นคนดีและมีน้ำใจกับเธอมาก เธอทึ่งในความดีของพี่เขา ในความซื่อๆตรงๆของพี่เขามากเลยค่ะในตอนนั้น ถึงกับพูดไม่ออก แต่ได้แต่ยิ้มให้กำลังใจพี่เขาต่อไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะหล่นออกไปจากกระเป๋ากางเกงของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ จนเธอลืมไปว่าก่อนหน้านี้ต่ายมีความรู้สึกกลัวผู้ชายคนนี้เมื่อเขาได้จ้องมองเธอดูเธอแบบแปลกๆที่หน้าร้านสะดวกซื้อ แต่พอมาในขณะนี้เธอลืมความกลัวไปเลยค่ะ เมื่อเห็นเขามาดีและมีน้ำใจกับตัวเอง ถ้าเป็นบางคนแล้วก็คงเอาเงินของเธอไปใช้หมดแล้ว และกระเป๋าของเธอเขาอาจจะทิ้งขว้างไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วที่สำคัญมันเป็นความหวังเดียวทั้งหมดของต่ายเลย ที่จะเอาตัวรอดได้ในทุกเรื่อง เพราะเงินทั้งหมดของเธอได้อยู่ในกระเป๋าใบเล็กๆนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ เหตุผลเพราะกระเป๋าใบเล็กๆของเธอ เป็นเหตุให้เธอได้เจอกับผู้ชายคนนี้นั่นเองค่ะ ที่ทำให้ต่ายได้รู้ซึ้งว่าทุกวันนี้คงหาคนแบบนี้ได้ยาก มากๆกับคนซื่อๆตรงๆอย่างพี่เขาค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ต่ายได้มาพูดคุยกับผู้ชายแปลกหน้า ซึ่งต่ายเองก็ไม่คุ้นเคยเลยมาแต่ก่อนแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนซื่อๆตรงๆ ต่ายก็ยังไม่แน่ใจและเชื่อใจเขาอยู่ดี มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรอคะ อาจจะมีความรู้สึกดีๆ แต่ต่ายก็คอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อต่ายมาถึงจุดหมายที่พักใหม่ของเธอ ที่ห้องเช่าราคาถูกๆ ห้องละ 1,200 บาท เป็นห้องเช่าที่ต่าย พอที่จะสู้ได้ ทีแรกๆ ต่ายก็ได้คุยกับเจ้าของห้องไว้แล้วว่า เรื่องความปลอดภัยของเธอก่อนที่จะเข้ามาพักพิงอาศัยที่นี่ เจ้าของห้องได้อธิบายให้เธอฟังหมดแล้วว่าปลอดภัยแค่ไหน เมื่อต่ายรู้เรื่องรายละเอียด เธอก็รู้สึกว่า ได้ที่อยู่ที่ปลอดภัยและอุ่นใจมากๆ แถมใกล้ที่ทำงานของเธออีกด้วย การที่อยู่ห้องเช่าเป็นวันแรกและก็ครั้งแรก ที่แปลกๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอยังมีความรู้สึกหวาดระแวง ตื่นเต้น นอนไม่หลับทั้งคืน จนเวลาผ่านไป 2 อาทิตย์กว่าๆ ในระหว่างที่ต่ายกำลังเดินไปทำงาน ความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึง เพราะบริษัทกับที่พักของเธออยู่ห่างกันแค่ 100 เมตรเองค่ะ แต่ต่ายเองก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่า อะไรจะบังเอิญขนาดนี้กับผู้ชายที่ต่ายเคยเห็นเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน เขาจะมาพักอาศัยอยู่ใกล้ๆที่พักของเธอ ซึ่งเป็นบริเวณอยู่ในพื้นที่ที่เดียวกัน ดูเหมือนว่าเขาผู้ชายคนนั้นจะทำงานอยู่ที่บริษัทใกล้ๆกันกับเธอด้วยค่ะ ต่ายแอบอมยิ้มเบาๆเมื่อได้เห็นหน้าผู้ชายคนนั้น เดินลงมาจากตึก เพื่อมาซื้อกับข้าว กินข้าวตอนเช้าก่อนไปทำงาน ในขณะนั้นต่ายก็กำลังจะเดินไปทำงานพอดีค่ะ อะไรจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนี้ ที่แรกๆต่ายก็เฉยๆนะคะ เธอทำท่าจะไม่ทัก ทำท่าจะมองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำ แต่ในใจต่ายก็แอบอมยิ้มแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องแอบอมยิ้มด้วย ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันในตอนนั้น แต่พยายามไม่มองและไม่สนใจ แต่แล้วก็มีเสียงเรียกต่ายมาจากทางด้านหลังข้างริมถนน ตรงร้านขายไก่ย่างค่ะ น้องน้องน้องคนสวย พี่ผู้ชายคนนั้นยังไม่รู้จักชื่อต่าย เพราะวันนั้นเรารีบมาก เลยยังไม่ได้ถามชื่อกัน เขาได้แต่เรียกต่ายว่าน้องๆ ต่ายหยุดเดินและแอบดีใจอมยิ้มเบาๆ ก่อนจะหันหน้าไปมองดูพี่เขาค่ะ มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป รอพี่ก่อนสิ และแล้วต่ายก็ยืนหน้างง ยืนอยู่สักพัก เพื่อจะรอผู้ชายคนนั้นต่าย กับเขาก็ได้เดินไปทำงานด้วยกัน ในตอนนั้นบังเอิญที่ทำงานก็เป็นเส้นทางเดียวกันด้วยค่ะ และใช้เวลาอันสั้นๆ ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น และต่างคนต่างก็ถามชื่อกันและกัน เขาผู้ชายคนนี้ชื่อวันค่ะ ชื่อวันเหรอจ๊ะพี่ หนูชื่อต่ายนะ อ๋อครับ น้องต่าย แล้วน้องต่ายได้ที่พักอยู่ที่ไหนน่ะ ทำไมพี่เห็นน้องต่าย เดินมาจากทางด้านหลังของตึกพี่ล่ะ ต่ายพักอยู่ด้านหลังของตึกพี่นั่นแหละจ้ะ มันอาจจะไม่ดูสวยหรูเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าค่าเช่ามันถูกดี ต่ายก็พอที่จะสู้ไหวนะจ๊ะ ใช่ใช่ ตึกห้องแถวนี้ก็มีหลายตึกนะ แต่พี่ก็เห็นมีตึกข้างหลังตึกพี่นี่แหละ ที่ถูก ตึกอื่นๆก็แพง หลัก 3,000 ถึง 5,000 ขึ้นแน่ใช่จ้ะพี่ ต่ายก็ไปเลาะเลือกมาหมดแล้ว ก็มีตึกนี้ตึกเดียวละจ้ะ ที่ราคาถูกที่สุด แล้วถ้าเราเก็บทำความสะอาดดีๆ ก็พออยู่ได้เหมือนกันนะจ๊ะพี่วัน ใช่ ทนเอาหน่อยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ดีขึ้นเองแหละ เดี๋ยวถ้าไม่ชอบตรงนี้ค่อยขยับขยายไปอยู่ที่อื่นที่ใหม่ก็ได้ มีตั้งหลายตึก เรื่องนี้หนูยังไม่คิดหรอกจ้ะพี่ว่าจะย้ายที่อยู่ใหม่ ขอแค่ปัจจุบันนี้ ต่ายเอาตัวรอดก็พอแล้วละจ้ะ ต่ายพูดน่าสงสารจนวันอึ้งแล้วก็เงียบไปครู่หนึ่ง และนั่นเขาก็ได้เหล่สายตาไปมองเธอเบาๆ เขาอมยิ้มนิดๆ เขารู้แล้วว่าต่ายเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากๆ อดทน มีความอดทนสูง เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆ และเขาก็รู้สึกว่าถูกชะตากับต่ายแล้วด้วยซ้ำไปค่ะในตอนนั้น เมื่อเดินไปครู่หนึ่ง เขาก็พูดออกมาว่า นั่นแน่ เห็นไหม เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงหน้าบริษัทแล้ว นี่พี่ดูนาฬิกาก็ยังไม่ถึง20 นาทีเลยนะเนี่ย ใช่จ้ะพี่วัน สะดวกทั้งสบายจริงๆเลยนะจ๊ะ ว่าแต่เมื่อก่อนน่ะต่ายไปอยู่ที่ไหนมาเหรอ ต่ายไปอยู่ที่เขตอำเภอถนนอีกเส้นนะจ๊ะ แล้วมันเป็นเส้นถนนที่ห่างจากบริษัทของต่ายมากเลยนะจ๊ะ กว่าจะถึงหน้าบริษัทต่าย ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะจ๊ะพี่ ต่ายรู้สึกเหนื่อยกับการเดินทาง ต่ายเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ใกล้ๆที่นี่ละจ้ะ อ๋อ งั้นหรอกเหรอต่าย ดีแล้วนะที่ตัดสินใจถูกแล้ว ที่ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆข้างหน้าบริษัทเนี่ย พี่บอกเลยนะว่าที่นี่น่ะ สะดวกทุกอย่าง ทั้งจะกินอาหารอะไรก็มีพร้อมหมดเลยนะที่นี่น่ะ ใช่จ้ะพี่ ต่ายก็เห็นเหมือนกันจ้ะว่ามันสะดวกทุกอย่าง ว่าแต่ต่ายอ่ะ กินข้าวเช้ามาหรือยัง พี่เห็นเดินออกมาตั้งแต่เช้าจัง อ๋อ ต่ายไม่ค่อยกินข้าวเช้านะจ๊ะพี่ ส่วนมากต่ายจะกินกาแฟซะมากกว่านะจ๊ะ ขนมปังเล็กๆน้อยๆแค่นี้ต่ายก็อุ่นท้องแล้วจ้ะ อ๋อ งั้นหรอกเหรอ เป็นพี่ไม่ได้หรอกนะ พี่น่ะกินทั้งข้าวทั้งกาแฟเลยล่ะ แล้วพี่ทำงานอยู่ที่บริษัทไหนเหรอจ๊ะ นั่นไงล่ะ บริษัทที่พี่ทำอยู่ตรงหน้านั่นไง เดินถัดไปจากบริษัทของต่ายก็ถึงแล้ว หรอจ๊ะ ดีจังเลยจ้ะ ก็ดีสิต่าย ยิ่งตอนนี้ยิ่งดีไปใหญ่เลยที่ได้รู้จักกันกับต่าย จ้ะพี่ต่ายก็ดีใจเช่นกันค่ะ ถ้างั้นพี่ไปละนะต่าย ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกแล้วกันนะ จ้ะพี่ ต่ายกับวันทั้งเดินแล้วก็คุยกันมาตลอดสายทางจนถึงหน้าบริษัท ดูเหมือนว่าต่ายกับวันจะพูดคุยถูกคอกันมากในเวลาตอนเช้า ความสุขที่ได้มิตรภาพที่ดี ทำให้ต่ายมีกำลังใจเข้าทำงานมากขึ้นในวันนี้ค่ะ หลังจากนั้น ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปเข้าทำงาน อย่างมีความมุ่งมั่นและมีความหวัง ความสุขเล็กๆน้อยๆที่สามารถเติมเต็มให้กันได้ในทุกๆวันค่ะ ต่ายรู้สึกดีตลอดทั้งวันในขณะที่ทำงานจนถึงเวลาเลิกงาน ครบเวลา 8 ชั่วโมงเต็มค่ะ ความวุ่นวายและความเหนื่อยล้ามาพร้อมกันต่ายเดินกลับไปที่พักอย่างโดดเดี่ยวและเหงาใจ ในใจของเธอหวังว่า น่าจะได้คุยกับพี่ชายอีกครั้ง 3 วันต่อมามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในตอนเช้าขณะที่ต่ายกำลังจะไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้าทำงาน ฮัลโหลค่ะ ต่ายทำอะไรอยู่เหรอลูก ต่ายกำลังจะอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานนะจ๊ะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คือแม่อยากจะให้ต่ายช่วยแม่หน่อยนะลูก คือว่าตอนเนี้ยตาหนูอ่ะร้องงอแงซะเหลือเกิน แล้วก็กินเก่งด้วย จ้ะแม่หนูรู้แล้วจ้ะ แล้วนี่มันก็นานแล้วนะลูกที่แม่ไม่ได้รบกวนเองน่ะ เดือนนี้แม่ขอเธอนะลูกนะ แม่พูดคำนี้ต่ายรู้เลยว่าแม่ต้องการอะไร เพราะตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจดีแล้วว่า เธอไม่ได้ส่งเงินให้แม่ใช้เพียงแค่คนเดียวค่ะ เธอมีลูกติดให้แม่เลี้ยงอยู่1คน และทุกอย่างก็ยังไม่ลงตัวเลยสำหรับเธอในตอนนี้ เลยทำให้ตัวเองต้องลำบาก แทบจะเอาตัวไม่รอดเลยค่ะ แต่ด้วยต่ายผู้ที่เป็นแม่ของเด็ก เธอมีความรับผิดชอบพอในตัวเองเสมอค่ะ ต่ายถึงจะไม่มี ต่ายก็พยายามจะหาให้แม่ เพื่อที่จะไม่ให้แม่แล้วก็ลูกของเธอลำบากค่ะ ได้จ้ะแม่ เดี๋ยวต่ายจัดการให้นะจ๊ะ แม่รอรับได้เลยจ้ะ ขอบใจมากนะลูก หลังจากที่ต่ายวางสายจากแม่แล้ว เธอถึงกับจุกอกและมองดูเงินในกระเป๋าของตัวเอง มันช่างเหลือน้อยเต็มที กว่าเงินค่าแรงของเธอจะออกอีกตั้ง10 กว่าวัน ทำให้ต่ายมีแรงผลักดันมากขึ้นในตอนนั้น วันนี้เธอแต่งตัวไปทำงานด้วยหน้าตาที่ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่ เธอรู้แต่ว่าเธอต้องสู้ผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมากวนใจเธอก็ตาม เธอคิดเรื่องไม่ตกเลยค่ะ ว่าเธอจะหาเงินที่ไหนไปส่งบ้านให้แม่แล้วก็ลูกของเธอ เรื่องคาใจของเธออยู่เต็มทรวงอกของเธอทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีใครรู้ ต่ายทำเพื่อแม่ของเธอทุกอย่าง กลัวว่าแม่จะคิดมาก และก็ลูกของเธอจะไม่มีกิน ต่ายได้ฝากลูกไว้กับแม่ ให้แม่เลี้ยงดูเพื่อรอวันที่เธอกลับบ้านมาอีกครั้ง ด้วยความที่ยากจนและดิ้นรนอยู่คนเดียว หนำซ้ำชีวิตครอบครัวของเธอก็พัง ทำให้เธอสู้ทนอยู่คนเดียวค่ะ เมื่อต่ายได้เผชิญกับหน้าที่การงานคนเดียว ต่ายก็ได้เจอกับพี่วัน ด้วยความโชคดีที่ทำให้เจอกับพี่วัน ในช่วงที่เธอลำบาก และเธอก็หวังว่าพี่วันอาจจะช่วยเธอได้ เมื่อต่ายได้เลิกงานตอนเย็น เธอได้เดินกลับมาที่ห้องของเธอ และวันนี้เป็นวันที่บังเอิญที่พี่วันเองก็ได้เลิกงาน เวลาเดียวกันกับเธอด้วยค่ะ เมื่อความโชคดีของเธอได้มาทำให้เธอเจอกับพี่วัน เพราะกระเป๋าเงินนั่นเอง ก็ทำให้เธอรู้สึกดี แต่เรื่องคาใจที่ติดใจเธออยู่นั้น พี่วันจะรู้ไหมว่าต่ายกำลังมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่ เธอค้นคิดอยู่นานพักใหญ่ๆ ก่อนที่จะเล่าเรื่องให้พี่วันฟัง ซึ่งต่ายเองนั่นก็นับถือพี่วันเป็นพี่ชายคนคนหนึ่งไปแล้ว วันก็รู้สึกดีกับต่ายมาโดยตลอด เหมือนกันไม่ว่าต่ายจะเป็นคนนิสัยยังไง เขาก็ไม่เคยที่จะเก็บมาใส่ใจ รู้แต่ว่าต่ายเป็นน้องสาวที่ถูกชะตากับเขามากๆ ที่พี่ชายคนนี้จะพร้อมช่วยเหลือเธอทุกอย่าง ถือว่าเป็นความโชคดีของต่ายที่ห่างไกลญาติพี่น้อง และได้มาเจอกับคนดีๆ จริงใจ ซื่อๆตรงๆ อย่างพี่วัน ต่ายเปิดใจคบหากับพี่วัน แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่วันฟัง จนพี่วันเองก็รู้สึกอดที่จะสงสาร เห็นใจเธอไม่ได้ เขาก็บอกกับต่ายไปว่า พี่พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างนะ ต่าย ถ้าพี่ช่วยได้พี่ก็จะช่วยนะ เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอกว่าแต่ต่ายน่ะ มีความสุขและเอาตัวรอดได้ พี่ก็ดีใจแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ พี่วันที่คอยเป็นกำลังใจให้ต่ายมาโดยตลอดนะจ๊ะ แล้วก็คอยช่วยเหลือต่ายในทุกๆเรื่อง ไม่เป็นไรหรอกต่าย ก็พี่เป็นพี่ชายของต่ายนี่ จ้า พี่ชายไม่รักน้องสาวแล้วจะไปรักใครล่ะ จริงไหม จ้ะพี่ ต่าย ขอบคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะ ที่ดีกับต่ายมาโดยตลอด นี่คือคำตอบที่ต่ายได้มีกำลังใจต่อสู้กับงานอีกครั้ง เธอได้ใช้ชีวิตทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวอย่างมีความสุข โดยมีพี่ชายคอยให้กำลังใจเธอมาโดยตลอดค่ะ สำหรับนิยายเรื่องสั้นนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านฟังแล้วขอให้มีความสุขกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ